ครับ วันนี้ว่า จะอธิบาย เรื่อง ตำรวจไทยนะครับตำรวจ ไทยเผ่าลาวนะครับหรือว่า ตำรวจลาวนะครับ ใน <coughs> เมืองเสมานะครับ ใน ศรีจนาเสหรือว่าศรีจนาเทศนะครับในอาณาจักร ศรีจนาสาหรือศรีจนาเสนั่นแหละครับ ก็คืออาณาจักรสยามนั่นแหละครับ ราชอาณาจักรสยามนะครับ อาณาประเทศนั่นแหละครับ <laughs> ตำรวจลาวในประเทศสยามนะครับก็คือว่าเป็นตำรวจไทยนะครับเป็นตำรวจไทยอย่างหนึ่งแต่ว่าตำรวจนะเขามีทั้งเขมรทั้งลาวทั้งมอญนั่นแหละครับแต่ในนี้เขา แต่ในจารึกนี้เขาบอกว่า <coughs> เป็นตำรวจลาวนะครับเป็นขุนตำรวจลาวนะครับ ในเมืองนี้ แสดงว่าตำรวจก็มีมาตั้งแต่ หลักฐานเมืองศรีจนาเสศรีจนาสะนั่นแหละครับ หลักฐานเป็นอย่างนั้นแล้วก็ หลักฐานคำว่าตำรวจก็มีอยู่ที่ปราสาท จารึกอยู่ที่ปราสาทพนมวันก็มีคำว่าตำรวจนะครับมีหัวหน้าตำรวจเขาเรียกมุกตำรวจนะครับ เห็นไหมครับแต่อันนี้ผมจะพูดเรื่อง เผ่าลาวนะครับก็คือว่าในเมืองนี่ในภาคอีสานนี่เขาอยู่ร่วมกันทั้งเขมรลาวกุยมอญนะครับตำรวจก็ มีทุกเผ่าที่แล้วแต่เจ้าเมืองจะจัดให้เป็นนะครับ ทีนี้ ผม ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอีกก็คือว่าถ้าว่าเป็นตำรวจลาวนะ แล้วเขาจะมีชื่อไหมเพราะว่ามันมีจารึกนะครับมันมีจารึก บอกชื่อเอาไว้นะครับ มีจารึกบอกชื่อเอาไว้ เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าเป็นตำรวจลาวมันก็ต้องมีชื่อที่มองแล้วเป็นคนลาวนะเป็นชื่อแบบลาวๆนะครับ อย่างเช่น <coughs> คำว่า <coughs> นายเท่งอย่างเงี้ย <laughs> ตำรวจเท่งอย่างเงี้ยนะครับนะมันมีในนี้ครับอ๋อเดี๋ยวจะให้ดูนี่ก่อน นี่คือจารึก ปราสาทเมืองแขกนะครับอันนี้ ลาวนะครับเนี่ยลอลิง สระอานี่วอแหวนนะครับอ่านว่าลาวนะครับแต่นี่ต่อเต่ารอเรือก็ตะ ตระนะครับตระลาวนะครับก็คือตรวจลาวนั่นนะครับคือผู้ตรวจลาวนะครับแต่เขาเป็นขุนนะครับในนี้บอกว่า ทาสมันเป็นเรื่องการบริจาคนะครับเจ้าเมืองบริจาคทาสก็บอกว่า ไม่ต้องไปขึ้น <coughs> ต่อตำรวจลาวนะครับนะเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้นะอันนี้ต้องขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่แปลไว้นะครับก็คือท่านอาจารย์ชะเอมแก้วคล้ายนะครับ และอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์บุญเลิศนะครับเสนานนท์นะครับสองท่านนี้ได้อ่านแปลไว้นะครับผมก็เลยไปตรวจสอบดู ก็มันก็มีคำว่า ตรวจลาวนะครับอันนี้จะเป็นบอกว่า ตะโขนชาววิสัยนุตระลาว นะครับ ก็ท่านแปลว่า แต่ท่านอันนี้ท่านไม่แปลนะแต่ลาวเนี่ยท่านยกมาแบบแต่ผมจะแปลว่าเป็นตรวจลาวก็คือว่าขุนไม่ต้องอยู่ในวิสัยของขุนผู้นี้ที่เป็นตำรวจลาวเขาเป็นตำรวจลาวนะครับ ตระลาวแต่ว่าเขาเขียน ลดรูปนะครับลดรูปเหมือนกับเขียนศรีจนาเส ก็คือศรีจนาเทศนะครับเขาตัดททหารออกก็ได้นะศรีจนาสา ก็ศรีจนะเทสานะครับแต่เขาเอาแค่สาก็พอ <laughs> เขาตัดออกไอ้เทนะเขาตัดออกไปนะครับ นี่แหละอันนี้เขาเหมือนกัน อันนี้เขาตัดวอแหวนจอจานออกก็เป็นตามจริงมันต้องตรวจลาวนะครับนะก็คือ ไม่ต้องขึ้นกับ พวก ตำรวจลาวนะครับ หมายถึงว่าทาสต่างๆนั้นให้ดูแลสถานที่นั้นในนี่จารึกปราสาทเมืองแขกนะครับทีนี้รู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาเป็นคนลาวก็ไปอ่านดูที่ชื่อเขานะครับที่ชื่อ ชื่อมันบอกเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ย สิอัมนะครับ ก็คือนางอ่ำนั่นเองนะนี่ก็ เป็นไทยลาวนะคนชื่ออ่ำเนี่ยลุงอ่ำเนี่ยนางอ่ำเนี่ยเขา สมัยก่อนชื่อมันจะ ไม่ยากเย็นนะครับ ชื่อเหมือนกันอย่างเช่น นางเสืองนะครับ ในจารึกหลายที่หนึ่งนายเสืองก็มีนะครับใช้มาทั้งนางเสืองอย่างพี่เผือนางเผือก็มีผู้ชายที่เป็นนายเผือก็มีนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ไตใสก็เป็นคนลาวนะครับชื่อใสนะครับไม่ออกคอมเมนต์เลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมไตก็คือนาย <laughs> ไตใสนายใสนี่แหละเขาถึงบอกว่า ตำรวจลาวนะครับ เมื่อใดล่ะ นานแค่ไหนตำรวจลาวเมื่อพ.ศ. 1514 นะครับก็ราวๆสัก พันกว่าปีมาแล้วนะมันเก่าแก่แค่ไหนล่ะตำรวจลาวตระลาวหรือตำรวจลาวเนี่ยนะครับ แล้วก็หัวหน้าตำรวจเขาเรียกมุกตำรวจนะครับมันจะมีในจารึก นี่ แต่ว่าจารึกของปราสาทเมืองแขกเก่ากว่านะครับพันกว่าปีนะครับอันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ตรวจนี่เขียนคำเต็มเลยนะครับแต่เขาตัดหัวแหวนจอจานออก ก็ตระนะครับแต่ว่าเพราะว่าเขาจะใส่ชื่อตระลาวก็ตำรวจลาวนะครับตรวจลาวนะครับ อันนี้เขียนว่าตำรวจเนี่ยเขียนเต็มๆเลย มุกตำรวจนะครับอันนี้มันเป็นจารึก ปราสาทพนมวันนะครับผมถึงรู้ว่าอ๋อมีหน้าในหลวงเสด็จ ไปประพาสพนมวันอาจจะมีผู้แปลให้เรื่องเกี่ยวกับว่า มีตำรวจมีอะไรนะครับพอพระองค์เสด็จไปกลับกรุงเทพก็ ไปตั้งโรงเรียนตำรวจเลยครับตั้งอยู่ในนครราชสีมานี่แหละก่อนครับแล้วก็โอนย้ายไปนะครับโรงเรียนตำรวจในร้อยตำรวจแห่งแรก ของยุครัตนโกสินทร์นะครับ ก็คือ ตั้งโดยในหลวงรัชกาลที่5แล้วก็ค่อยย้ายไปอยู่ ภาคกลางนะครับไปอยู่แถวนครปฐมนั่นครับ <coughs> นั่นแหละครับ เดิมทีก็ ตั้งอยู่ในโคราชนะครับ <coughs> ประมาณนี้แหละครับนี่ก็คือเรื่องตำรวจลาวเห็นไหมครับ ก็เขา ก็เป็นแสดงถึงการอยู่ร่วมกันเขมรลาวกุยมอญเขาอยู่ในเมืองราชสีมา แม้แต่เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งเขมรลาวกุยมอญเพียงแต่ว่าเขมรเนี่ยเขาเปลี่ยน ภาษาครับ สืบไปแล้ว ชาวกุยก็เปลี่ยนภาษานะครับก็อยู่ร่วมกันมาเนี่ยลูกคนรุ่นหลังๆไม่สืบก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเครือญาติกัน <laughs> มอญก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษา เป็นภาษากลางเป็นเพราะภาษาลาวโคราชเป็นภาษาลาวกลางนะครับ พอลงไปกรุงศรีอยุธยาก็ปรับไปก็เป็นภาษาไทยกลางในปัจจุบันนะครับเพราะนั้นต้องเข้าใจคำว่าไทยสมัยนะครับคำว่าไทยนี่ก็คือทุกเผ่ารวมกันให้เรียกว่า ไทยให้เรียกว่าชาติไทยนะครับให้เรียกว่า คนไทยชาติไทยไม่ใช่เผ่าเพียวๆมา จะ ไม่เกี่ยวกับเผ่าอื่นนะครับมันเกี่ยวนะครับมันเกี่ยวเพราะเขารวมกันแล้วตั้งให้เรียกว่าไทยไทยก็เป็นภาษาลาวกลางนั่นแหละภาษาไทยนั่นแหละภาษาลาวอีสานนะครับไทย อย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าไทยภูเขาอันไตมา เผ่าเดียวทนโทแล้วก็ มาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับไม่มีนะครับคำว่าไทยต้องเข้าใจด้วยว่า เรามีความเป็นไทยตั้งแต่ ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงเพราะอยู่กันทุกเหล่านะครับพอมีประเทศถึงรวมเรียกกันว่าไทยเห็นไหมครับ <coughs> ทีนี้ คำว่าลาวตำรวจลาวเมื่อพันปีใช่ไหมครับ ตำรวจลาวเมื่อพันปีเนี่ย โทษที ทีนี้เรารู้ว่าเขาเป็นลาวเพราะเราตรวจชื่อเขามันมีในจารึก ที่มีชื่ออย่างที่ผมบอกนั่นแหละมีชื่อก็จารึกปราสาทเมืองแขกนี่แหละครับ จารึกไว้เมื่อพ.ศ. 1517นะครับแต่เขาพูดย้อนหลังไปถึง 1514 เห็นไหมครับนี่แหละคำว่าลาวที่เก่าที่สุดแล้วก็คำว่าตำรวจลาวที่เก่าที่สุดนะครับ ไม่ใช่กัมพูชา ปัจจุบันเมืองล่างนะครับเขาไม่รู้จักคำว่าตำรวจเพราะเขาไม่ได้ออกแบบ คำนี้เวลาเราพูดถึงภาษาไทยเราต้องพูดถึง ไทยเขมรด้วยนะครับไทยเขมรเขาก็เป็นไทยเห็นไหมเขมรลาวกุยมอญเขารวมเป็นไทยแต่ไม่ใช่ไทยอย่างกัมพูชาในปัจจุบันอย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่า เขาเอาภาษาของ เขมรไปใช้นะ แล้วเขาก็ เปลี่ยนสำเนียงไปมันครับเขาไม่รู้อะไรเลยนะครับเขา ไม่เกี่ยวด้วยเพราะจารึกนี้มันมีเป็นสำนวนเขมรแต่เป็นสำนวนเขมรไทยนะครับเขมรเถรวาทสยามเทศมันคนละฝ่ายกัน <laughs> แม้จะเป็นเครือญาติเรา <laughs> แต่คนละฝ่ายอันนั้นเขาถือให้พูด ภาษาเขมรเป็นภาษากลางนะครับนะ พอแยกกัน ส่วนหนึ่งก็กลับขึ้นมาอยู่อีสานใช่ไหมครับ เพราะเขาไม่ใช่ขอมนะครับภาคอีสานเขมรในภาคอีสานเขาไม่ใช่ขอมนะ เขาลงไปอยู่ ร่วมกันที่ เสมราชพัทบองศรีสุพลก็จริงแต่เวลาถอนก็ถอนไปทาง ฝั่งกรุงเทพบ้างนะครับ แล้วก็ ถอนขึ้นมาอยู่ฝั่งอีสานเข้ามาอยู่เนี่ย ผมสืบย้อนหลังแค่100 ปีนี่ครับเขายังพูดภาษาเขมรภาษาลาวอยู่ใน ตัวจังหวัดเลยนะครับผมสืบจาก ท่านพ่อกำนันนะครับเดี๋ยวนี้ท่านเสียแล้วนะครับเพราะสมัยอายุ14ท่านบวชเป็นเณรแล้วก็ธุดงค์มาทางนี้เพื่อจะไปกรุงเทพจะมาขึ้นรถไฟที่โคราชไปกรุงเทพเพราะว่าทางรถไฟมันมาถึงแค่โคราชท่านว่างั้นนะครับ เคยคุยกันท่านบอกว่าโอ้ย แถวนั้นส่วนใหญ่เขาพูดเขมร นั่นแหละมีทั้งเขมรมีทั้งลาวอ้าวแถวหัวรถไฟบอก <laughs> มีหน้าถึง มีคำว่าสวัยเลียงได้แต่เดี๋ยวนี้ลูกหลานเดี๋ยวนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าบรรพบุรุษเป็นเขมรเป็นลาวเป็นมอญนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นั่นแหละเพราะว่าไม่สืบไม่สอบเหมือนผมสืบผมสอบผมใช้เวลาสืบตั้ง30 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ นี่อย่างน้อยนะเนี่ย ก็สืบมาเรื่อยมันสนุกดี แต่เมื่อรวมยอดลงไปหลังๆตั้งแต่ผมนึกอยากจะรู้คำว่าไทยผมอยากจะรู้คำว่าสยามประเทศสืบไปสืบมาได้รู้หมดนั่นนะครับอันไหน มันถึง ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเนี่ยผมอธิบายนี่บางทีมันไม่ตรงกับครูบาอาจารย์เห็นไหมครับ เพราะว่าเวลาปฏิปต่อผมปฏิปต่อจากหลักฐานจริงของครูบาอาจารย์ที่เสาะหาไว้ให้นะครับผมก็แค่ ไปดูหลักฐานตรงนั้นตรงนี้มานะครับนี่คือคำว่าลาวในสืบแค่คำว่าลาวนะ พันกว่าปีนะ เห็นไหม เพราะว่า ผมไป ฟังจาก ดร.สมเกียรติท่านก็พูดถึงโลเค้กนั่นแหละครับผมเอกว่าประเทศนี้เขา เป็นประเทศ โลเค้กผมก็เลยบอก เป็นประเทศของพวกที่ใช้ภาษาลาวก็คือเหล่าเกี้ย เราก็คือลาวนั่นแหละครับแต่ว่าภาษาจีนออกเสียงเป็นอย่างนั้นนะครับเหล่าเกี้ยนั่นแหละนะครับ พวกชาติลาวอะไรประมาณนั้นนะมั้ง <laughs> ก็จริงๆเพราะว่าเมื่อไปตรวจสอบ สำนวนเนื้อหาของมาโคโปโลมันก็ตรงนะครับ มันก็ตรงเพราะว่า หลักฐานเนี่ย หลักฐานจารึกเนี่ยมันเป็นสำนวนภาคอีสานนะครับเป็นสำนวนลาวปนเขมรนะครับปนภาษาลาวโคราชนะครับในนี่จารึกหลักที่หนึ่งนี่ก็คือคำว่าลาวเห็นไหมครับแถมยังมีภูเขาแดนลาวนะครับแต่ว่าไม่ใช่ภูเขาลาวฝั่งเวียงจันทร์ก็เครือญาติเรานั่นแหละแต่ว่าอันนี้ผมจะพูดแต่เขตแดนของสยามประเทศ ในส่วนนี้ในส่วนปัจจุบันที่เราแยกออกมานี่นะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า เขาให้ตั้งชื่อเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็กล่าวด้วยนี่มากาวลาวเห็นไหม ก็ไทยทั้งหลายก็คือไทยทั้งหลายก็คือทุกเผ่าเห็นไหมครับ ในนี้ ในจารึกหลักที่หนึ่งนี่นะครับแล้วก็บอกเขตแดนด้วยว่าเขตแดนทางตะวันตกถึงหงสาติดทะเลก็หงสาเขาเป็นคนดูแลนะครับ ก็เป็นเครือญาติเรานะครับนั่นน่ะ ในยุคนั้นน่ะทางพม่าเขายังไม่มาเกี่ยวข้องเลยเขายังไม่มายุ่งกับทางมอญเขาทางมอญก็ต้องมาขึ้นกับสุโขทัยสุโขทัย ก็เป็นสยามนะครับสุโขทัยก็ไปเนี่ยก็ภาษา ไปจากภาคอีสานนะครับ ทีนี้ภาษาลาวที่เก่าแก่ที่สุดในหลักฐานก็มีก็นี่ เมื่อพ.ศ. 711เนี่ยมันเป็นภาษาลาวโคราชนะครับ <laughs> นี่คำแปลเนี่ย อันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ อาจารย์ใดหนอไม่ได้ลืมชื่อนั้นนานๆทีนะครับ เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้นะครับก็คือเนี่ย เห็นไหม135ศกรกานัก